เคยเป็นกันไหมครับ เข้าซุปเปอร์มาแล้วมีขวดอะไรต่างๆมากมายทั้งขวดทั้งซอง เป็นภาษาญี่ปุ่นกันหมดเลย เราก็อ่านไม่ออก ไม่รู้ด้วยว่าซองนี้ใช้ทำอะไร ขวดนี้ใช้ทำอะไร อย่างเช่นขวดนี้
ก็บอกว่า
เรามีวิธีดูมาครับ นี่นะครับ เปิดแอปมานะครับ เปิดหน้าจอมาเนาะ ตัวแอปนะครับก็จะชื่อ Payke นะครับนะ Payke นะ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะ นี่ เราจิ้มเข้าไปนะครับ นี่ ตามประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับหลังการใช้งานเนาะจริงๆฟังก์ชันก็มีค่อนข้างเยอะแยะนะครับ ให้เราเลือกเนาะบริการตัวแทนสั่งซื้อจัดอันดับนู่นนี่นั่นนะครับ แต่สิ่งที่เราจะใช้นะครับในแอปนี้นั่นก็คือการเช็คสินค้า อย่างเช่น วันนี้ผมหยิบมา 2 ตัว อันนี้ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็อ่านไม่ออกนะครับ ไม่รู้ด้วยว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือคิโกแมนตัวซอสเนื้อเนาะ แล้วก็อีกตัวนึงที่ผมหยิบมานะครับ ก็จะเป็นตัวเลมอน 100% คือเราอยากจะรู้รายละเอียดลึกๆนะครับ แต่เราอ่านไม่ออกเลยนะครับ เราก็คือนะครับกดเปิดสแกนนะครับ นี่ก็จะเป็นบาร์โค้ดมา แล้วก็บาร์โค้ดนี่เข้าไปปึ๊บเขาก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเลยนะครับว่าป๊อกก้าเลมอน 170 มล.นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ผลิตผู้ผลิตนะครับ คุณสมบัตินู่นนี่นั่นนะครับ ต่างๆนานานะครับ นี่เราก็ดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งเป็นซอสเนื้อนะครับ มันจะขึ้นไหมชุบก็ขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นคิโคแมนสเต็กซีอิ๊วรสกระเทียมอันนี้เราก็จะรู้ว่าเป็นรสกระเทียมด้วยนะครับ บริษัทคิโคแมนฟู้ดนะแบรนด์คิโคแมนประเทศญี่ปุ่น ความจุเท่าไหร่ รายละเอียดก็อยู่ในนี้หมดเลยนะครับนะแต่ถ้าเราอยากจะสั่งซื้อก็กดถ้ามีเขาก็จะขึ้นมานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะแต่ผมไม่ได้ใช้พวกนี้หรอกผมจะใช้แค่ดูว่าไอ้ตัวนี้เป็นซอสเอาไว้ทำอะไรเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับพอเอาไว้เช็คกับอะไรที่มันแปลกๆซองแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใช้เช็คเบื้องต้นนะครับนะประมาณนี้ครับผมเป็นแอปที่ดีมาก